แต่ทีนี้พอไปเจอการติดเชื้อในชุมชนในหมู่บ้านแล้ว สิ่งหนึ่งที่พอจะช่วยได้ต้องเร่งจัดตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นมาเพื่อแยกผู้ป่วยผู้ติดเชื้อออกมาจากบ้านออกมาจากครอบครัวนะคะโรงพยาบาลสนามที่รักษาผู้ป่วยผู้ติดเชื้อจุดหนึ่งอยากให้คุณผู้ชมดูวันนี้ที่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะของการจัดทำโรงพยาบาลสนามตั้งอยู่กลางชุมชนความน่าสนใจของจุดนี้ความสำเร็จเกิดขึ้นจากความร่วมมือที่สร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันของภาครัฐและชาวบ้านเพื่อฝ่าวิกฤตไปด้วยกันค่ะ
นี่จะเป็นส่วนของฝ้าผู้หญิงกับฝ้าผู้ชาย โต๊ะตรงนี้ก็คือจะเป็นโต๊ะที่เขาวัดสัญญาณชีพค่ะจะมีสองโต๊ะแบ่งเป็นผู้หญิงกับแบ่งเป็นผู้ชาย ส่วนห้องตรงนี้จะเป็นห้องอ่า resuscitate เอาไว้เวลาคนไข้ฉุกเฉินก็จะมาให้ออกซิเจนค่ะ ก็จะ run ตามเตียงให้อยู่แล้วก็คือเอาไว้มอนิเตอร์คนไข้
ออกจากที่นี่ไปแล้วไปอยู่พักฟื้นนี่กี่กี่คนละ
อ่าห้าสิบกว่าคนนะคะ
การประกาศล็อกดาวน์พื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวด ยี่สิบเก้า จังหวัดของรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมา ส่งผลให้คนต่างจังหวัดที่เดินทางไปทำงาน เดินทางกลับภูมิลำเนาเดิมจำนวนมาก รวมพื้นที่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วย หอประชุมโรงเรียนไกรลาศวิทยาคม จึงถูกจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนาม เพื่อรองรับผู้ติดเชื้อ ล่าสุดขณะนี้ยังมีผู้ป่วยโควิดรักษาตัว สี่สิบสี่ คน รักษาหายแล้ว ย้ายไปพักฟื้นที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามหนึ่งหก และค่ายลูกเสือแล้วกว่า ห้าสิบ คน
ตอนนี้เรามีผู้ป่วยหรือว่ามีคนที่อยากกลับบ้านมารักษาแล้วเจ็ดร้อยกว่าคนของอำเภอน้ำปาดเนี่ยนะ คิดเป็นประมาณ ยังไม่ถึงไม่ถึงสิบกว่ายังไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เจ็ดร้อยกว่าคนเนี้ย มาตรวจมาดูมาผ่านระบบของจังหวัด เจ็ดร้อยกว่าคนมีผู้ป่วยอยู่สองร้อยสี่สิบแปดรายนะครับจากเจ็ดร้อยตีว่าเจ็ดร้อยห้าสิบณเวลาวันนี้นะฮะ ไปตรวจไปคัดกรองแล้วมีผู้ป่วยอยู่สองร้อยสี่สิบแปดราย นะครับก็เกือบครึ่งหนึ่งของคนที่กลับบ้านแล้วเป็นติดเชื้อนะครับ
แรกๆการจัดตั้งโรงพยาบาลชุมชนไม่ราบรื่น เนื่องจากคนในชุมชนไม่อนุญาตให้ตั้งโรงพยาบาลสนาม เนื่องจากอยู่ย่านชุมชน ทำให้ส่วนที่เกี่ยวข้องต้องเร่งทำความเข้าใจกับกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน
คุยกันก่อนแล้วว่าเมื่อโรงพยาบาลยึดโรงพยาบาลสนามนี่เลิกหยุดทำการเนี่ย ก็จะมีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อ ซึ่ง ผมก็ไปนั่งฟังผมว่าการเข้าไปทำความสะอาด เข้าไปฆ่าเชื้อเนี่ย ในในส่วนตัวผมเนี่ยผมก็มั่นใจว่าเชื้อนี่มันมันหมดอย่างแน่นอนนะ หมดอย่างแน่นอนเพราะคงจะต้องปล่อยระยะเวลาหนึ่ง
ก็อยากให้ทางนั่นเขามาฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยค่ะ
ฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยก็มั่นใจเนาะ
ค่ะ
ก็ส่งลูกหลานมาเรียนตามปกติ
ค่ะ
เหตุผลคือกังวลมันก็กังวลอยู่ แต่ก็เข้าใจทางรัฐทางหน่วยงานข้าราชการเหมือนกัน ว่าจำเป็นที่ว่าต้องหาที่ที่ว่ารักษาตัวหรือกักกัน เพราะมันเต็มอย่างเงี้ยเขาก็แบบหาแบบเขาความร่วมมือทางผู้อำนวยการอาจจะคือปฏิเสธไม่ได้อันนี้ก็เข้าใจอยู่ค่ะทางผู้ปกครอง
จังหวัดอุตรดิตถ์มีผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า สะสมเกือบ สามพัน คน ผู้ติดเชื้อจำนวนหนึ่งเป็นชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ติดเชื้ออยู่ต่างพื้นที่และไม่มีที่รักษา จึงประสานผ่านโครงการคนอุตรดิตถ์ไม่ทอดทิ้งกัน โดยความร่วมมือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายทุกกรณี